ทำไมมันช่างง่ายอย่างนี้ โอ๊ยพอแล้วเจ็บ เอาละนี่แหละคือบ้านในชีวิตจริง ก็เนี่ยแหละคือเก้าอี้ในเกมไหมครับ ถึงมันจะไม่ใช่เก้าอี้ แต่ว่ามันก็ดูคล้ายกับเก้าอี้เก้าอี้ เดี๋ยวจะนั่งให้ดู มวย เดี๋ยวปรับให้ดู แป๊บหนึ่ง ก็จะประมาณนี้แหละ ถึงจะมีมอดเฟอร์นิเจอร์ แต่ก็เอาเงี้ยแหละดีแล้ว อีอีไปดูชีวิตจริงกัน เก้าอี้ นี่ก็คือกระต่ายนั่นเอง ที่เราขังมันไว้เพื่อป้องกันมันหนีไปไหน และความสะดวกในการถ่าย จะได้ทุกคนจะได้เห็นชัดๆ ว่านี่คือกระต่าย ในไมน์คราฟ หันมานี่นายเฮ้ยขยับไปก็ได้ หวัดดี ไปดูสิแกในชีวิตจริงมันจะเป็นยังไง ฮึ่ม
สวัสดีฉันคือกระต่ายเองฮ่า ฉันไม่ใช่กระต่ายตัวจริงหรอก ฉันแค่หากระต่ายมาถ่ายไม่ได้ ฉันเลยต้องมาออกแทน ฮ่า แอะ
ตูดกระต่าย เนี่ยแหละคือประตูใน Minecraft ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว บอดี้น้องกระต่าย เปิดให้ดู เปิดสนุกจังเลย <laughs> พอเหอะ ไปดูชีวิตจริงกัน นี่คือประตูห้องนอน นี่แหละคือประตูห้องนอนของผม โอ้ พังฉันจะพังกระจกเลย ไม่ต้องกลัวมือแตกเพราะนี่มันเป็นแค่เกม โอเคเดี๋ยวฉันอุดให้ ฉันเกลียดกระจก ฮ่า เจ้าบัวอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันกำลังถ่ายคลิปอยู่ออกไป และนี่ก็คือกระจกอีกแล้ว ว้า กระจก ฉันเกลียดกระจก กระจกแล้วเจ้ากระต่ายฉันจะช่วยออกมา เชื่อเชื่อ เชื่อ โอ้ย ทุบมั่วเลยพอเถอะ ก่อนที่ฉันจะบ้าไปกว่านี้ อืมเนี่ยแหละกระจกในชีวิตจริง มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ มันกระจกนะ อืมเคาะได้ อืมอืม ไม่มีใครมาตอบหรอกเพราะมันไม่ใช่ประตูไงล่ะ นะฮะ จบไปแล้วนะครับกับ มายคาฟ vs ชีวิตจริงก็ สนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับถ้ามีอะไรหรืออยากให้ผมทำอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย